ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำเสนอกรรมลิขิตชีวิตคนเรียบเรียงโดยสศิลาแลง อี พี ที่ สิบหก บทที่ ห้า เหตุนำไปสู่อบายภูมิ โลกอสุรกาย โลกใหม่ที่บุคคลมีกรรมซึ่งถูกอกุศลกรรมวิบากชักนำให้ไปเกิดใหม่ กล่าวคืออบายภูมิ โลกอสุรกายนั้น มันหาใช่มีสภาพเหมือนกับมนุษย์โลกที่เขาเคยอยู่อาศัยไม่ เพราะโลกแห่งอสุรกายนี้เป็นโลกที่มีแต่ความชั่วร้าย ไม่น่าอยู่ ไม่น่าอาศัย มองไปทางไหนมีแต่เหล่าอสุรกายทั้งหลาย ซึ่งมีรูปกายชั่วไม่สวยงามและมีใบหน้าอันเต็มไปด้วยความทุกข์ ปราศจากความสุขรื่นเริงโดยสิ้นเชิง สมกับคำที่ว่า อบายสัตว์ที่ชื่อว่าวินิบาตอสุรกายก็เพราะว่าเป็นเหล่าสัตว์ที่ไม่มีความสวยงามและไม่มีความสุขรื่นเริง เมื่ออสุรกายผู้บังเกิดใหม่กวาดสายตามองไปรอบๆ เห็นเหล่าอสุรกายมีร่างร้ายน่าเกลียดน่าชัง ก็ให้บังเกิดความสังเวชใจ ครั้นหันมามองเห็นร่างกายแห่งตนบ้าง ก็ปรากฏมีภาวะที่น่าเกลียดน่าชังเป็นเช่นเดียวกัน จึงมีความเสียใจเป็นนักหนา ต้องก้มหน้าเสวยกรรม อยู่ในภูมินั้นเรื่อยไปจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำไว้ เพราะไม่รู้จะหลบไปอยู่ที่ไหน เป็นอันว่าสัตว์ที่ไปอุบัติเกิดในอสุรกายภูมินี้แล้ว จะไม่มีความแช่มชื่นร่าเริงเลยเป็นอันขาด ตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่ในโลกอสุรกายนี้ มีแต่ความเศร้า ความทุกข์ ปราศจากความสนุกสนานรื่นเริง ไม่มีการเล่นให้ได้รับความบันเทิงใจ ในบางคราวเหมือนอย่างมนุษย์โลกเรานี้แม้แต่สักนิดหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นท่านจึงบัญญัติเรียกชื่อโลกอสุรกายนี้ว่า อสุรกายภูมิ คือภูมิเป็นที่อยู่ของเหล่าสัตว์ อันปราศจากความแช่มชื่นร่าเริง ชีวิตในโลกอสุรกาย เมื่อจะกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าสัตว์นิบาตในอสุรกายสัตตาวาสหรือโลกอสุรกายนี้แล้ว ย่อมเป็นชีวิตที่ประกอบไปด้วยความทุกข์ เป็นชีวิตที่ไม่น่าพิสมัยเหมือนกับชีวิตของเหล่าสัตว์ในอบายอื่นทั่วไป สัตว์ทั้งหลายที่อุบัติเกิดในภูมิอสุรกายนี้โดยมาก ย่อมถูกเรียกชื่อว่า กาลกัญชิกาอสุรกาย ทั้งนี้ก็เพราะเหตุที่สัตว์อสุรกายทั้งหลายนี้มีสภาพที่เหมือนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือมีมุขทวารช่องปากเล็กยิ่งนัก ประมาณเท่ารูเข็มอันใช้กันอยู่ในมนุษย์โลกเรานี้เท่านั้น ขอท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายพึงทราบลักษณะและชีวิตความเป็นอยู่ของอสุรกายสัตว์ทั้งหลายดังต่อไปนี้ อสุรกายสัตว์ประเภทหนึ่งมีลักษณะแลดูน่าทุเรศพิลึก เพราะเขามีสรีระร่างกายผ่ายผอมนักหนา แต่ว่าสูงชะลูดนับได้เป็นร้อยเป็นพันวาขึ้นไป เนื้อและโลหิตของเขามาดว่าสักนิดหนึ่งนั้นไม่มีเลย มีแต่หนังหุ้มกระดูก เขาเป็นสัตว์ตายซากประดุจดังใบไม้แห้ง มีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นสางอย่างสุดประมาณ ดวงตาของเขานั้นมีประมาณเล็กเท่ากับตาปูนาที่เราเห็นกันอยู่ในมนุษย์โลกนี้เท่านั้น และดวงตาของเขานั้นไม่ได้ประดิษฐานตั้งอยู่ที่ใบหน้าเช่นเดียวกับดวงตาของมนุษย์เรา แต่ว่าไพล่ไปประดิษฐานตั้งอยู่ตรงกลางกระหม่อมศีรษะของเขา แม้มุขทวารช่องปากอันเล็กประมาณเท่ารูเข็มของเขา ก็อยู่บนศีรษะกลางกระหม่อมใกล้ๆกับดวงตาของเขานั่นเอง นอกจากจะมีรูปร่างประกอบไปด้วยลักษณะแปลกประหลาดพิลึกน่าทุเรศดังกล่าวมาแล้ว อสุรกายสัตว์ยังมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างแสนลำบากยากเย็น ต้องต่อสู้กับความหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าการแสวงหาอาหารของเขานั้น กว่าจะได้มาย่อมเป็นไปได้โดยยากนักหนา ก็จะไม่ยากอย่างไรได้เล่า เพราะดวงตาของเขาเล็กเหลือเกิน ไม่สมกับร่างกายอันสูงใหญ่ มิหนำซ้ำยังไพล่ไปตั้งอยู่บนกลางกระหม่อมเสียอีก อย่างนี้แล้วจะมองเห็นอาหารได้ง่ายๆอย่างไรกัน ครั้นเขาพบเจออาหารตามอสุรกายวิสัยแล้ว จะบริโภคแต่ละครั้งก็แสนจะลำบาก เพราะว่าปากของเขาตั้งอยู่กลางกระหม่อมเหนือศีรษะ ฉะนั้นในเวลาจะบริโภคอาหารจึงต้องเอาหัวปักลงมาข้างล่าง และเอาตีนชี้ฟ้า ต้องตั้งท่าอย่างนี้จึงจะบริโภคเข้าไปได้ และกว่าอาหารจะเข้าปากได้ก็แสนจะลำเค็ญ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขามีมุขทวารอันเล็กนักหนา คือว่ามีปากเท่ารูเข็มเท่านั้นเอง ต้องเสวยกรรมเป็นอสุรกายสัตว์ ท่องเที่ยวไปในอสุรกายสัตตาวาส ทนทุกข์ทรมานหิวกระหายอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะสิ้นอกุศลกรรมที่ทำไว้ จึงจักไปเกิดในภูมิอื่นต่อไปยามตามยถากรรม อสุรกายอีกประการหนึ่งนั้นมีลักษณะการและรูปร่างแปลกประหลาดแตกต่างจากประเภทที่กล่าวมา คือมีท้องยานใหญ่ยิ่งนักหนา ส่วนหน้าหลังสกปรกไม่น่าดู ตลอดลำตัวสูงใหญ่ทื่อมะลื่อ มีสีกายดำทะมึนน่าเกรงขาม มีเล็บเท้ายาวรีแหลมคม นอกจากจะมีลักษณะอันชั่วร้ายดังกล่าวมานี้แล้ว อสุรกายประเภทนี้ยังเป็นอสุรกายที่มีสันดานร้ายใจคอเหี้ยมโหดดุดัน มักมีปกติข่มเหงเพื่อนอสุรกายด้วยกัน ตลอดทุกวันเวลาไม่ต้องมีหน้าที่ทำอะไรอื่นทั้งสิ้น นอกจากจะมีมือถือกระบองเหล็กอสุรกาย ซึ่งมีลักษณะแดงฉานรุ่งเรืองด้วยเปลวไฟ ท่องเที่ยวแสวงหาอาหารไปในอสุรกายสัตตาวาสด้วยความหิวโหยเกินขนาด ครั้นมาพบเพื่อนอสุรกายด้วยกันก็มีอาการประหนึ่งเป็นบ้าจำหน้าเพื่อนกันไม่ได้ ตรงรี่เข้าไปฟาดด้วยกระบองเหล็กที่ถืออยู่ในมือนั้น ฝ่ายอสุรกายเพื่อนกันเมื่อเห็นมันบ้ามุ่งหน้าแต่จะประหารตนเช่นนั้น ก็พลันเกิดบ้าขึ้นมาตีตอบไปบ้างอยู่อุตลุด ต่างคนต่างก็แสดงอาการดุร้ายประหารกันด้วยอสุรกายฤทธิ์ คล้ายคนวิกลจริตอยู่อย่างนี้นานแสนนาน ยังกันแลกันให้ได้รับทุกขเวทนาเจ็บปวดนักหนา เมื่อหมดฤทธิ์บ้าแล้วต่างก็โซซัดโซเซแยกกันไปเที่ยวหาอาหารต่อไป กว่าจะได้บริโภคนั้นยากนักหนา โอกาสที่จะไม่ได้นั่นแหละมีมากกว่า ต้องทนทุกขเวทนา ทรงเพศเป็นอสุรกายสันดานร้ายอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะสิ้นอกุศลกรรมที่ทำไว้ จึงจักไปเกิดในภูมิอื่นต่อไปตามยถากรรม ในกรณีนี้หากจะมีปัญหาแทรกเข้ามาว่าทำอกุศลกรรมชนิดใดไว้ จึงต้องมาถือกำเนิดเป็นสัตว์ในอสุรกายภูมินี้ คำวิสัชนาก็มีอยู่ว่าเท่าที่ปรากฏโดยมาก อกุศลกรรมที่สัตว์ทั้งหลายกระทำด้วยโลภเจตนา ย่อมส่งผลวิบากร้ายให้มาอุบัติเกิดเป็นสัตว์วินิบาตในอสุรกายภูมินี้ เช่น เมื่อครั้งที่ตนเป็นมนุษย์มีความโลภประจำจิต มากไปด้วยอภิชฌาความเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่น จึงล่วงอกุศลกรรมบทประกอบทุจริตด้วยการปล้นขโมย หรือฉ้อโกงทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเอามาเป็นของตน ไม่รู้จักประกอบอาชีพทำมาหากิน เห็นคนทั้งหลายเขามีทรัพย์สมบัติก็บังเกิดความริษยา ปรารถนาจักทำลายล้าง หรืออยากจะได้เอามาเป็นของตน แล้วก็ลงมือประกอบอกุศลกรรมอทินนาทาน เพื่อให้ได้มาซึ่งสมบัติอันตนปรารถนา หรือมิฉะนั้นก็เป็นคนมากไปด้วยอภิชฌาอกุศลกรรม ทำการฉ้อโกงเอาทรัพย์สิน อันเป็นของสงฆ์ ซึ่งบุคคลผู้มีศรัทธาทั้งหลาย อุทิศให้เป็นทานวัตรจัดเข้าไปในสังฆทาน หรือมิฉะนั้นเห็นเขาขุดบ่อขุดสระสร้างสาธารณสถานสำหรับคนทั่วไป ก็บังเกิดความไม่พอใจ เพราะความที่ตนเป็นคนมากไปด้วยความพยาบาท อกุศลเจตนาพยายามหาทางทำลายล้าง ไม่ให้ผู้อื่นได้บริโภคใช้สอยด้วยน้ำจิตริษยาเป็นพาลชน ครั้นแตกตายทำลายชน อกุศลกรรมบทเหล่านี้ก็ทำหน้าที่ให้ผลวิบาก ฉุดกระชากลากมาเกิดเป็นวินิบาตสัตว์ในอสุรกายภูมินี้ เท่าที่พรรณนามานี้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายก็คงจักสังเกตได้ว่า สัตว์ในอสุรกายภูมินี้มีสภาวะที่ละม้ายคล้ายกับสัตว์เปรต ในเปติวิสยภูมิเป็นส่วนมากทั้งในด้านชีวิตความเป็นอยู่ ทั้งในด้านอกุศลกรรมที่ทำไว้แต่ชาติก่อน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าภูมิทั้งสองนี้ใกล้ชิดติดต่อกันมาก ฉะนั้นบางท่านจึงเรียกติดต่อกันไปเลยว่าเปรตอสุรกาย แต่จะอย่างไรก็ตามพึงสังเกตภาวะที่แตกต่างกันแห่งภูมิทั้งสองนี้ คือภูมิเปรตและภูมิอสุรกายดังต่อไปนี้ หนึ่ง เปติวิสยภูมิหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุคติ มีสัญลักษณ์ดังนี้คือ สัตว์ที่ไปเกิดในภูมินี้ย่อมประสบทุกขเวทนา เพราะความอยากอาหารเป็นส่วนมาก แท้จริงสัตว์ทั้งหลายในเป็นเปรตวิสัยนั้น บางพวกไม่ได้บริโภคโภชนาหารสิ้นกาลนาน ตลอดเวลาสองสามพุทธันดรก็มี บังเกิดความแสบร้อนในท้องในไส้ของตนเป็นยิ่งนัก เพราะถูกไฟในกายเผาลนอยู่ตลอดเวลา เปรียบดังว่าไฟอันไหม้อยู่ในโพรงไม้ฉะนั้น เปรตทั้งหลายในเปรตวิสัยย่อมจักเสวยทุกข์ใหญ่ จะนับจะประมาณความหิวโหยและความอดอยากนั้น เหลือที่จะคณานับ สอง อสุรกายภูมิหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวินิบาต มีลักษณะดังนี้ สัตว์ที่ไปเกิดในภูมินี้ย่อมประสบทุกขเวทนาเพราะความกระหายน้ำเป็นส่วนมาก แท้จริงสัตว์ทั้งหลายในอสุรกายภูมินั้น บางพวกเป็นพวกวิบากแห่งอกุศล แต่กระแสชนจะได้หยดถูกปลายชิวหา มาดว่าจะให้เปียกสักนิดหนึ่งเป็นไม่มีเลย ตลอดเวลานานสิ้นกาลสองสามพุทธันดร บางทีเห็นชโลธรคือบ่อบึงและมหานที สัตว์อสุรกายทั้งหลายก็ยินดีว่าตนจะได้ดื่มกินซึ่งน้ำ พยายามตะเกียกตะกายไปอย่างกระเสือกกระสน แต่พอไปถึงแล้วกระแสชนนั้นก็ไม่ได้มี ทรายในท้องนทีก็กลับเป็นเพลิงลุกรุ่งโรจน์โชตนาการ เผาผลาญตนให้ได้รับความร้อนและเจ็บปวดเป็นนักหนา หรือบางทีก็กลายเป็นแผ่นศิลาอันแห้งผากเป็นอัศจรรย์ อสุรกายเหล่านั้นก็มีจิตเหือดแห้ง ให้รู้สึกกระหายน้ำเป็นกำลังต้องเสวยทุกข์ เป็นอสุรกายกระหายน้ำอยู่อย่างนี้จนกว่าจะสิ้นอกุศลกรรมที่ตนทำไว้แต่ปางหลัง ติรัจฉานภูมิ เมื่อบุคคลผู้มีใจบาปหยาบช้า ประกอบอกุศลกรรมบททั้งหลายและอกุศลกรรมบทนั้น มีโอกาสที่จะให้วิบากนำไปเกิดในติรัจฉานภูมิ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอบาย ได้เป็นที่แน่นอนแล้ว ในขณะที่เขาจะเคลื่อนแคล้วขาดใจตายไปจากโลกมนุษย์ แล้วไปผุดเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานตามพระพุทธบัญหาร ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วนั้น ย่อมจักมีเหตุการณ์อันแสดงว่า เขาจักได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่ๆ ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ในมรณาสันนวิถีเสียก่อนเป็นธรรมดา ก็เหตุการณ์อันเป็นเครื่องบอกล่วงหน้า เพื่อให้รู้ว่าจักได้ไปเกิดเป็นอบายสัตว์หรือสัตว์เดรัจฉานนั้น ได้แก่คตินิมิตตารมณ์ กล่าวคือนิมิตต่างๆ ที่บ่งบอกถึงคติแห่งภูมิเดรัจฉานทั้งหลาย ซึ่งตนจักต้องไปเกิดในชั่วระยะบัดเดียวใจนั้น จึงต้องบังเกิดขึ้น คือ ในขณะที่ม่านดำแห่งชีวิตค่อยๆรูดปิดลงรำไร ซึ่งได้แก่ในขณะที่เขากำลังย่างเข้าสู่แดนมฤตยูนั้น พลันคตินิมิตตารมณ์ย่อมจะบังเกิดขึ้นก่อน เป็นคตินิมิตหลายสิ่งหลายอย่างเช่น บางทีให้เห็นคตินิมิตเป็นทุ่งหญ้า เป็นป่าไม้ เป็นดงใหญ่ เป็นเชิงเขา เป็นชายน้ำ เป็นแม่น้ำ เป็นกอไผ่และภูเขาเป็นต้น บางทีก็ให้เห็นคตินิมิตเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่น ให้เป็นรูปนก หนู หมู หมา หมี เป็ด ไก่เสือ ตุ๊กแก ช้าง ควาย หรือรูปสัตว์เล็กๆ เช่นจิ้งจก ตุ๊กแก ไส้เดือน แมงมุมเหล่านี้เป็นต้น รูปภาพอันเป็นคตินิมิตตารมณ์ ซึ่งเกิดจากวิบากแห่งอกุศลกรรมบทเหล่านี้ ย่อมจะมาปรากฏให้ผู้มีอนาคตที่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานได้เห็นอย่างเด่นชัดแจ่มใส ในทางมโนทวารคือใจ เขาเห็นของเขาคนเดียวเท่านั้น เราท่านหรือคนอื่นจะพลอยไปเห็นด้วยไม่ได้ เมื่อเขาได้เห็นคตินิมิตเหล่านี้แล้ว จิตยึดหน่วงไว้เป็นอารมณ์ ครั้นดับจิตตายไปในขณะนั้น เขาก็จะพลันลอยละลิ่วลงไป โดยบ่ายโฉมหน้าไปเป็นอบายสัตว์ในโลกเดรัจฉานทันที ทั้งนี้ก็เพราะว่าคตินิมิตเหล่านี้เป็นเครื่องชี้ให้รู้ว่าเขาผู้นั้นจักต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอน โลกเดรัจฉาน โลกใหม่ที่บุคคลผู้มีกรรม ซึ่งผลวิบากแห่งอกุศลกรรมชักนำให้เกิดใหม่ กล่าวคืออบายภูมิโลกเดรัจฉานนั้น มันหาใช่มีสภาพเหมือนกับมนุษย์โลกเราที่เขาเคยอยู่ไม่ เพราะว่าติรัจฉานภูมิหรือโลกเดรัจฉานนั้น เป็นโลกอาภัพอับเศร้าหมองสี สัตว์ทั้งหลายที่ไปอุบัติเกิดในโลกนี้จะมีโอกาสชื่นชมยินดีในโลกียสมบัติน้อยนักหนา ท่านกล่าวไว้ว่ามีความชื่นชมยินดีอยู่แต่เพียงสามประการเท่านั้น คือ หนึ่ง การกิน สอง การนอน สาม การเมถุนกิจ สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายย่อมมีปกติวิสัยยินดีได้แต่ในเหตุสามประการเท่านั้น จะได้ยินดีในเหตุอื่นนอกจากนี้หาได้ไม่ ด้วยเหตุนี้โลกของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย จึงได้นามว่าติรัจฉานภูมิ คือโลกของเหล่าสัตว์ที่มีความยินดีในเหตุเพียงสามประการ อันหนึ่ง คำว่าติรัจฉานภูมินี้ยังหมายความได้อีกอย่างหนึ่ง คือหมายความว่าโลกของสัตว์ผู้ไปทางขวาง ได้อีกด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าสัตว์ที่ไปเกิดในภูมินี้ เวลาจะจรลีหรือไปไหนมาไหน ต้องไปตามขวาง หรือตามยาว คือต้องคว่ำอกไปทั้งสิ้น พึงดูตัวอย่างสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ข้างตัวเราเวลานี้ เช่นหมูหมาเป็ดไก่ เวลามันจะไปไหนแต่ละทีต้องไปตามขวางลำตัว คือคว่ำอกไปทั้งสิ้น ซึ่งผิดกับมนุษย์เรา เพราะมนุษย์เราไปตามตรง ศีรษะเป็นอวัยวะเบื้องบนตั้งอยู่สูงสุด ไม่ใช่ศีรษะขวางๆ อย่างเช่นศีรษะเดรัจฉาน นอกจากร่างกายของเขาเหล่านั้นจะมีสภาพไปอย่างขวางๆแล้ว ในส่วนจิตใจของเขาก็ยังปรากฏว่ามีสภาพขวางอีกด้วย คือขวางจากมรรคผลนิพพาน ทั้งนี้ก็เพราะสัตว์ที่ไปเกิดในติรัจฉานภูมิ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว ถึงแม้จะพยายามบำเพ็ญคุณงามความดีสักเท่าใด จะมีจิตใจประเสริฐเลิศล้นสักแค่ไหน จะเคยมีวาสนาบารมีมากมายเพียงไร แต่การที่จะมีโอกาสได้บรรลุอมตะธรรมอันประเสริฐ กล่าวคือมรรคผลนิพพานในชาติที่ตนเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเป็นอันขาด จะมีโอกาสได้โลกิยสมบัติอย่างมากก็เพียงแค่สวรรค์สมบัติเท่านั้น เพราะค่าที่เป็นโลกของสัตว์ผู้อาภัพทั้งหลาย ดังกล่าวมา ฉะนั้น ท่านจึงเรียกโลกนี้ว่าติรัจฉานภูมิ คือโลกของสัตว์ผู้ไปโดยขวาง ชีวิตในโลกเดรัจฉาน เมื่อจะกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าสัตว์ในโลกเดรัจฉานแล้ว สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายย่อมแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆ มีจำนวนสี่ประเภทคือ หนึ่ง อปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทไม่มีเท้า คือไม่มีขา ซึ่งได้แก่งู ปลา ไส้เดือน เป็นอาทิ สอง ทวิปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทมีสองเท้า ซึ่งได้แก่แร้งกา นก เป็ด ไก่ เป็นอาทิ สาม จตุปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทมีสี่เท้า ซึ่งได้แก่หมี หมา ช้าง ม้า วัว ควาย เป็นอาทิ สี่ พหุปทะติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทที่เท้ามากกว่าสี่เท้าขึ้นไป ซึ่งได้แก่กิ้งกือตะขาบเป็นต้น เหล่าสัตว์ในติรัจฉานภูมินี้ย่อมมีความเป็นอยู่เช่นที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้แล้วโดยมาก เพราะว่าเหล่าสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างปรากฏเป็นตัวตน คนเราสามารถที่จะเห็นได้ ไม่เหมือนเหล่าสัตว์ในอบายภูมิชนิดอื่นที่มีกายไม่ปรากฏ มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเห็นได้ เช่นเปรตอสุรกายเป็นต้น อย่างไรก็ดี ความเป็นอยู่ของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เท่าที่ควรทราบโดยย่อในที่นี้คือ สถานที่ สัตว์ที่ไปเกิดในโลกเดรัจฉานแล้วย่อมมีชีวิตอยู่ไม่เป็นที่ เพราะไม่มีสถานที่อยู่เป็นของตนโดยเฉพาะ ไม่เหมือนสัตว์ที่ไปเกิดในแดนนรก เพราะในโลกนรกนั้นมีสถานที่อยู่เป็นขุมๆ เหล่าสัตว์ไปตกอยู่ในนรกขุมไหนก็ต้องเสวยวิบากแห่งอกุศลกรรมความชั่วของตนอยู่ในนรกขุมนั้นเป็นเวลานานนัก ครั้นพ้นกรรมตายจากนรกขุมนั้นแล้ว ถ้าบาปยังมีก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกในนรกขุมอื่น และเสวยทุกข์อยู่ที่นั่นต่อไป จนกว่าจะพ้นจากบาปกรรมที่ทำไว้ แต่สัตว์ที่ไปเกิดในติรัจฉานภูมินี้ไม่ใช่อย่างนั้น คือไม่มีที่อยู่เป็นของตนโดยเฉพาะ มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง บางทีเที่ยวแทรกแซงมนุษย์ อยู่ตามบ้านตามเรือน บางทีก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเถื่อน เที่ยวอยู่อาศัยตามป่าดำตามดง บางทีก็อยู่ในคงคาหนองน้ำนทีธาร ในพื้นปัตตภีที่เราอยู่เวลานี้ สัตว์เดรัจฉานอยู่อาศัยทั่วไปมากมาย เช่นที่ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ได้เห็นกันอยู่ทั่วๆไปแล้ว ความเป็นอยู่ สัตว์ที่ไปเกิดในโลกเดรัจฉานแล้วย่อมมีความเป็นอยู่ลำบากยากเย็นกว่ามนุษย์เรามากมายนัก เพราะเป็นสัตว์ที่มีภัยต่อชีวิตรอบด้าน ชีวิตจักอยู่รอดไปได้แต่ละวันนั้นแสนจะลำบากยากเย็นเป็นสาหัส เป็นชีวิตของสัตว์ที่ตกต่ำแสนจะอาภัพ ได้รับแต่ความไม่สบายรอบด้าน ต้องยุ่งอยู่กับการแสวงหาอาหารมาใส่ท้องอยู่ตลอดเวลา กว่าจะได้มาก็รู้สึกยากนักหนา ต้องระวังกายระแวงภัยอยู่เนืองนิด เกิดความหวาดสะดุ้งแห่งจิตไม่มีหยุด ไหนจะภัยจากมนุษย์คอยตีฆ่า ไหนจะภัยจากสัตว์ที่ใหญ่กว่าคอยประหาร ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำไว้ จึงจะไปเกิดในภูมิอื่นตามยถากรรม รวมความแล้วว่าชีวิตของสัตว์เดรัจฉานนี้ไม่ดีแน่ มีแต่จะได้รับความทุกข์กระเสือกกระสนวุ่นวายเรื่อยไป ที่ต้องเป็นเช่นนี้ก็เพราะวิบากแห่งอกุศลกรรมที่ตนทำไว้บันดาลให้เป็นไป สมตามนัยยะแห่งพระพุทธพจน์บทสำคัญ ซึ่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เจ้าตรัสไว้ในธรรมปริยายสูตร แห่งทศกนิบาตอังคุตตรนิกายดังต่อไปนี้ สรุปความอกุศลกรรม อกุศลกรรมซึ่งเป็นกรรมฝ่ายบาปอันได้แก่อกุศลกรรมบททั้งสิบประการ มีปาณาติบาตเป็นต้น มีมิจฉาทิฏฐิเป็นปริโยสารนี้ ย่อมเป็นตัวการบันดาลกรรมวิบากประเภทที่มีพฤติการเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนให้บังเกิดขึ้นเป็นอเนกประการ ความทุกข์ความเดือดร้อนซึ่งเกิดขึ้นจากการบันดาลแห่งอกุศลกรรมในปัจจุบันชาตินี้ จักขอยกไว้ไม่กล่าว เพราะเป็นสิ่งที่เห็นกันได้ง่าย ฉะนั้นจึงรวบรัดตัดความไปกล่าวถึงความทุกข์ความเดือดร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเพราะความบันดาลแห่งอกุศลกรรมในชาติต่อไปเลยทีเดียว คือหากบุคคลใดเป็นคนมีสันดานร้าย มีใจบาปหยาบช้า ไม่คำนึงถึงโลกนี้โลกหน้า ไม่เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์มีจริงแล้ว ประกอบอกุศลกรรมใส่ตนไว้ เมื่อเขาผู้นั้นหมดแรงหมดฤทธิ์สิ้นชีวิตขาดใจตายไปจากโลกมนุษย์นี้แล้ว ย่อมจะไม่มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไป โดยที่แท้เขาย่อมจักต้องถูกผลวิบากแห่งอกุศลที่ตนกระทำไว้ ฉุดกระชากลากไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ทันที หากว่าอกุศลกรรมมีกำลังแรงกล้าเหมาะสมที่จะชักพาให้เขาไปเกิดในติรัจฉานภูมิได้แล้ว ในวินาทีที่เขาขาดใจตายไปโดยมีจิตไม่ผ่องแผ้วนั่นเอง วิบากแห่งอกุศลกรรมก็ทำหน้าที่ฉุดกระชากลากพาบุคคลเจ้ากรรม ให้ไปปฏิสนธิในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เช่นเกิดเป็นเหี้ยเป็นควาย เป็นหมาหมูนกปลา กว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ตามเดิมอีกนั้นย่อมเป็นการยากหนักหนา หากว่าอกุศลกรรมมีกำลังแรงกล้าเหมาะสมที่จะชักพาให้เขาไปเกิดในเปติวิสยภูมิได้แล้ว ในวินาทีที่เขาขาดใจตายไปโดยมีจิตไม่ผ่องแผ้วนั่นเอง วิบากแห่งอกุศลกรรมก็จะเข้าทำหน้าที่ฉุดกระชากลากพาบุคคลเจ้ากรรมนั้น ให้ไปปฏิสนธิในเปรตวิสัย กลายเป็นผีเปรตมีรูปร่างแสนจะน่าทุเรศไม่เหมือนคน ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะความหิวโหยอดอยากอาหารเหลือกำลัง ต้องเสวยกรรมอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป กว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ตามเดิมอีกนั้นย่อมเป็นการยากนักหนา หากว่าอกุศลกรรมมีกำลังแรงกล้า เหมาะสมที่จะชักพาให้เขาไปเกิดในอสุรกายภูมิได้แล้ว ในวินาทีที่เขาขาดใจตายไป โดยมีจิตไม่ผ่องแผ้วนั่นเอง วิบากแห่งอกุศลกรรม ก็จะเข้าทำหน้าที่ฉุดกระชากลากพาบุคคลเจ้ากรรมนั่น ให้ไปถือปฏิสนธิในอสุรกายวิสัย กลายเป็นอสุรกายสัตว์ ซึ่งมีรูปร่างแปลกประหลาดเหลือหลาย เป็นสัตว์ร่างร้ายหิวกระหายน้ำเหลือประมาณ ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอสุรกายสัตว์ท่องเที่ยวเรื่อยไปในอสุรกายสัตตาวาส กว่าจะได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ตามเดิมอีกนั้น ย่อมเป็นอันยากนักหนา ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย อกุศลกรรมย่อมเป็นตัวการบันดาลกรรมวิบาก ประเภทที่มีพฤติการเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนให้บังเกิดขึ้น แก่บุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรมดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นเราท่านผู้มีปัญญาเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เมื่อหวั่นเกรงต่อความทุกข์ความเดือดร้อน ซึ่งมีสภาพเกิดขึ้นจากวิบากแห่งอกุศลกรรมแล้ว พึงงดเว้น คือไม่ทำอกุศลกรรมนั่นเทียว จึงจะเป็นการดี กลับมาติดตามรับฟังกรรมลิขิตชีวิตคน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันอังคารหน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง อังคารหน้านำเสนอเหตุนำไปสู่สุคติภูมิ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ